3 สัญญาณวันสิ้นโลก ที่ได้ระบุไว้ ได้ปรากฏขึ้นแล้วบนดินแดนมักกะฮฺ 1. จะมีตึกราบ้านช่องที่สูงกว่ายอดเขา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แจ้งว่าหนึ่งในสัญญาณของวันสิ้นโลกนั้นคือ เมื่อตึกอาคารที่สูงลิ่วกว่ายอดเขาจะปรากฏมากขึ้น ตามการรายงานหนึ่งที่ได้กล่าวไว้ว่า ตึกที่สูงจะทะยานเสียดฟ้า ท่านอิบนุชัยบะได้รายงานมาว่า จากยะลาบิดาของเขาได้กล่าวว่า วันหนึ่งฉันได้เห็นเชือกอูฐของอับดุลลอฮ์บินอัม จากนั้นเขาได้กล่าวว่าต่อไปพวกเจ้าจะได้เห็นการขุดเจาะแผ่นดินอย่างขนาดใหญ่จะเกิดขึ้นที่มักกะฮฺ มีการก่อสร้างตึกระฟ้า พึงทราบเถิดว่าแท้จริงแล้ววันสิ้นโลกใกล้เข้ามาถึง 2. ภูเขาที่มักกะจะถูกเจาะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้แจ้งอีกว่าวันสิ้นโลกจะปรากฏ เมื่อภูเขาในมักกะทั้งหลายจะถูกเจาะกลายเป็นรู เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่ยากที่จะเข้าใจสำหรับสังคมในช่วงสมัยของท่านนบี แต่ทว่าเรื่องดังกล่าวสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนในยุคปัจจุบัน ที่ตอนนี้ภูเขาในมักกะได้ถูกเจาะในรูปแบบอุโมงค์ ซึ่งมักกะเองถูกขนานนามว่าเป็นเมืองแห่งอุโมงค์ ที่มีอุโมงค์หลายสิบเส้นสายเฉพาะเมื่อปี 2011 อย่างเดียว มักกะเองได้มีการสร้างอุโมงค์เป็นจำนวนถึง 55 อุโมงค์ด้วยกัน โดยผ่านทางภูเขาต่างๆ 3. เงาของกะบะจะไม่ปรากฏให้เห็นอีกต่อไป ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้กล่าวด้วยว่า วันสิ้นโลกอาจจะมาถึงเมื่ออันซาอะได้ขวางกั้น จนกะบะไม่มีเงาให้เห็นอีกต่อไป อันซาอะหมายถึงหนึ่งในความหมายของคำว่าวันสิ้นโลก ในขณะที่ในภาษาอาหรับ อันซาอะยังหมายถึง นาฬิกา สิ่งนี้ท่านเชคได้กล่าวไว้ว่า วันสิ้นโลกใกล้เข้ามา เมื่อเงาของหอคอยได้มาบดบังกะบะ เนื้อหาบทความ ฟาตอนีออนไลน์ และไม่ว่าวันสิ้นโลกจะมาถึง หรือเราจะสิ้นใจก่อน ก็ขอให้เราทุกคนเตรียมตัว เตรียมเสบียงให้พร้อม ขอให้ทุกคนกลับไปหาอัลลอฮ์ด้วยความพึงพอพระทัยของพระองค์ อามีน